สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาว Tanaporn Rattanakhan นักศึกษาฝึกปฏิบัติการวิชาชีพครู โรงเรียนตั้งพิรุฬห์ธรรมค่ะ คลิปนี้นะคะจะแนะนำถึงบริบทของโรงเรียนตั้งพิรุฬห์ธรรม สภาพแวดล้อมต่างๆ รวมไปถึง ห้องเรียนอนุบาลด้วยค่ะ เชิญรับชมรับฟังได้แล้วค่ะ
บริบทและสภาพแวดล้อมของปัจจุบันคือ ท่านผู้อำนวยการ ปานสิริสาวดี โรงเรียนตั้งพิรุฬห์ธรรม เป็นโรงเรียนขนาดใหญ่ มีพื้นที่ 6 ไร่ 44 ตารางวา มีอาคารเรียน 5 หลัง เป็นตึก 4 ชั้น 3 หลัง และตึก 2 ชั้น 3 หลัง เปิดทำการเรียนการสอน
ค่ะ แล้วก็ในส่วนของการจัดบรรยากาศในห้องเรียนของเด็กอนุบาลนะคะ ก็จะเน้นไปในธีมต่างๆค่ะ เช่น ธีมธรรมชาติ ธีมผลไม้ ธีมท้องฟ้า หรือว่าจะเป็นธีมใต้ท้องทะเลค่ะ ก็จะมีภาพประกอบเป็นตัวอย่างดังนี้ค่ะ
และผลงานเหล่านี้เป็นส่วนหนึ่งของพวกเรานักศึกษาฝึกปฏิบัติการวิชาชีพครูโรงเรียนตั้งพิรุฬห์ธรรมค่ะ
การเรียนการสอนแบบออนไลน์นะคะ การเรียนการสอนตามนโยบายของรัฐ ซึ่งในตอนนี้ทางโรงเรียนตั้งพิรุฬห์ธรรม ได้มีการจัดการเรียนการสอนแบบออนไลน์ พวกเราจึงทำคลิปวิดีโอการเรียนการสอนให้เด็กๆได้ดู การเรียนการสอนในแต่ละสัปดาห์จะมี 6 กิจกรรมหลักดังนี้ค่ะ 1. กิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะ โดยเราจะมีการจัดกิจกรรมเคลื่อนไหวทุกสัปดาห์ แต่ละสัปดาห์เราจะสอนแตกต่างกัน เช่น การเคลื่อนไหวแบบผู้นำผู้ตาม การเต้นประกอบเพลง หรือการเคลื่อนไหวพร้อมอุปกรณ์ 2. กิจกรรมเสริมประสบการณ์นะคะ โดยเราจะมีสื่อประกอบทั้งของจริงและเป็นสื่อที่เราจัดทำขึ้นเอง เพื่อให้สอดคล้องกับหน่วยการเรียนรู้ในแต่ละสัปดาห์ค่ะ 3. กิจกรรมสร้างสรรค์ เราจะสอนกิจกรรมสร้างสรรค์ 2 ครั้งต่อ 1 สัปดาห์ ซึ่งการสอนจะมีหลายรูปแบบ เช่น การวาดภาพระบายสี การปั้นดินน้ำมัน การตัดปะภาพ และการประดิษฐ์ 4. กิจกรรมเกมการศึกษานะคะ เราจะสอนโดยทำสื่อชิ้นใหญ่เพื่อให้เด็กๆได้เห็นชัดเจน โดยครูจะให้เด็กๆได้คิดตามและเด็กสามารถเล่นตามได้ค่ะ กิจกรรมที่ 5 โตไปไม่โกงนะคะ ภายหลังได้มีการเปลี่ยนแปลงแผนการสอนให้สอดคล้องกับบริบทของโรงเรียนตั้งพิรุฬห์ธรรมค่ะ 6. กิจกรรมวิทยาศาสตร์นะคะ เราจะเน้นการสอนที่ทดลองจริงที่ครูได้ทำการทดลองด้วยตนเองค่ะ ต่อไปจะเป็นตัวอย่างวิดีโอการสอนหน่วยผักนะคะ เป็นกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับคุณครูเพชร
และคุณครูอิงค่ะ
วันนี้คุณครูก็มีกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะมาให้เด็กๆเต้นด้วยนะคะ ชื่อเพลงว่า ฉันรักผักค่ะ
ฉันรักผักค่ะ เพื่อเสริมสร้าง
การเรียนรู้
เพื่อให้ร่างกายแข็งแรงค่ะ ถ้าเด็กๆยังไม่ได้ล้างมือนะคะ เด็กๆไปล้างมือที่ห้องน้ำก่อนนะคะเด็กๆ แต่ถ้าเด็กๆล้างมือกันเรียบร้อยแล้ว งั้นเราไปเต้นเพลงฉันรักผักกันเลยค่ะ
เราชอบกินผัก พวกเราชอบกินผัก อร่อยจังเลย ประโยชน์มากมายหั่นให้ดี เตรียมถ้วยจานวางให้ดีแล้วเรามากิน มันอร่อยดีจังเลย มันอร่อยดีจังเลย เราชอบบล็อกเคอรี่เราชอบบล็อกเคอรี่ทำเป็นซุป
และนี่เป็นผลงานของพวกเราค่ะ พวกเราได้ทำป้ายนิเทศตามหน่วยการเรียนรู้แต่ละสัปดาห์ค่ะ และต่อไปเป็นผลงานของนักเรียนชั้นอนุบาลปีที่ 1 และนักเรียนชั้นอนุบาลปีที่ 2 จากการที่เด็กได้ดูวิดีโอที่คุณครูสอน และข้อดีของการทำวิดีโอ เด็กสามารถนำมาดูซ้ำได้หลายครั้ง เพราะเด็กบางคนไม่สามารถเข้าเรียนตามเวลาที่กำหนดได้ค่ะ
โครงการหนูน้อยวัยใสออนไลน์สร้างสรรค์ เนื่องในปัจจุบันนะคะโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ค่ะ มีการระบาดในวงกว้างมากเลยนะคะ ได้แนะนำให้ทุกประเทศเร่งรัดและก็เฝ้าระวังเพื่อป้องกันความเสี่ยงจากเชื้อไวรัสโควิด -19 ค่ะ และสำหรับในประเทศไทยนั้นนะคะ ได้มีการพบผู้ป่วยติดเชื้อจำนวนหนึ่งนะคะ แม้ว่าในแต่ละวันจะมีจำนวนน้อยลง แต่ยังเป็นสภาวะที่ยังไม่อาจวางใจได้ค่ะ ดังนั้นนะคะ เพื่อลดความเสี่ยงของประชาชนทุกคนนะคะ ต่อการสัมผัสนะคะ เราต้องป้องกันไม่ให้ประชาชนได้รับผลกระทบต่อสุขภาพ ให้ความสำคัญตั้งแต่การรักษาสุขวิทยาส่วนบุคคล โดยเฉพาะประชาชนกลุ่มเสี่ยงค่ะ พวกเรานะคะได้เล็งเห็นถึงความสำคัญค่ะ เลยได้จัดโครงการหนูน้อยวัยใสออนไลน์สร้างสรรค์นะคะ ซึ่งเกิดจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 นะคะทำให้เด็กๆไม่ได้เรียนในเวลาที่จำกัดนะคะ แล้วก็ไม่สามารถได้รับประสบการณ์ตรงได้ค่ะ และยังรวมไปถึงการสนใจการเรียนรู้ของเด็กค่ะ เด็กจะมีการสนใจประมาณ 2-3 นาทีเท่านั้นนะคะ ทางโรงเรียนตั้งพิรุณธรรมค่ะ จึงได้จัดโครงการนี้ขึ้นนะคะ เพื่อให้เด็กๆ ได้เกิดการเรียนรู้อย่างต่อเนื่องค่ะ และยังมีการส่งเอกสารแบบฝึกหัดหนังสือสมุดแล้วก็อุปกรณ์นะคะ เพื่อให้เด็กๆนะคะ ได้กลับไปเรียนรู้และทบทวนที่บ้านค่ะ และเพื่อเป็นการสร้างความสนใจให้กับเด็กๆนะคะ จึงได้มีการทำวิดีโอการสอนค่ะ ด้วยการอัดคลิปวิดีโอสั้นๆนะคะ เป็นเวลา 3-5 นาทีค่ะ เพื่อที่จะสร้างสรรค์ผลงานนะคะ โดยการจัดกิจกรรมที่หลากหลายค่ะ แล้วเด็กๆนะคะ ยังสามารถสอดแทรกคำถามได้ค่ะ เพื่อที่จะได้มีการโต้ตอบกันนะคะ แล้วก็เด็กๆค่ะ จะได้เกิดการเรียนรู้อย่างประสิทธิภาพด้วยค่ะ การจัดทำโครงการนี้นะคะ ก็ยังมีปัญหาและอุปสรรคค่ะ ปัญหาและอุปสรรคนะคะก็คือ 1. เด็กไม่ได้รับประสบการณ์ตรงค่ะ 2. เด็กไม่มีปฏิสัมพันธ์ระหว่างเพื่อนและครู 3. เด็กบางส่วนไม่มีสิ่งอำนวยความสะดวกในการเรียนค่ะ และ 4 นะคะ ผู้ปกครองไม่มีเวลาให้คำแนะนำเด็กค่ะ 5. ผู้ปกครองขาดความรู้ความเข้าใจในบทเรียน 6. ครูไม่สามารถเข้าถึงตัวเด็กได้ค่ะ ต่อไปนะคะนี่ก็จะเป็นผลงานของเด็กๆค่ะ นี่แค่รูปภาพบางส่วนที่ยกมาให้ดูเป็นตัวอย่างค่ะ
1 วิจัยเรื่องการพัฒนา 2 วิจัยเรื่องของนักเรียนชั้นความสามารถในการใช้ 5 วิจัยเรื่องการส่งเสริมทักษะคณิตให้กับเด็กค่ะ 6 วิ